จริงๆอ่ะทุกวันช่องสามคนจับตากับคุณสองคนว่าทำไมต้องตัวติดกันตลอด
เออ
เอาไม่คือทิงกับมีนอะเอาจริงๆอะผมอะคือเราเล่นกีฬามาอย่างนี้ตลอดใช่ไหมพี่มันผมก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติสำหรับทิงนะ
คืออะไรแป๊บนึง
กับทิงกับมีนที่แบบว่า ปฏิบัติกันแบบนี้อยู่แล้ว
ปฏิบัติแบบไหน
ตอบถูกว่า
มุ้งมิ้งเหรอ
เออมันมุ้งมิ้งนะ
เอาดีเอาดีเอาดีตอนเนี้ย
ใช่คือผมไม่ได้มองว่ามุ้งมิ้งนะพี่คือผมมองว่ามีนก็คือน้องผม
เออ
อ่า
น้ องที่สนิทไม่ได้แบบว่าเขินอะไรก็คือ ก็แตะตัวกันปกติอ่ะ
แต่คนอื่นเขาเขินแทนนะ
คนอื่นเขาเขินใช่
ใช่ ไม่แต่ปกติผมทำนี้อยู่แล้วแต่คือเขาไม่ได้จ้องทางพวกผมไง
เออ
แต่อยู่ดีๆมันเหมือนมีพี่ๆเขามาเสียมแล้วกลายเป็นว่า
เฮ้ยไม่เชียร์เขาเชียร์เขาเชียร์
เขาโต
เขาเชียร์
เออ
นั่นแหละ
เขาชอบ
เออ
นั่นแหละเชียร์
เคมี เออ
แต่ว่ามันไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมล่ะ
ครับ ไม่ได้คิด
คือถ้า
ถามมีนไหมถามมีนเรื่องถามมีนยัง
มีผมถามมีแล้วมีบอกว่าพี่เวลาไปสัมภาษณ์อ่ะพี่ต้องตอบดีๆนะเขาคำถามมันจะไปได้หลายทาง
เออ
เออ
ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้
แต่จริงๆงานบอลเมื่อวันก่อนอ่ะเขาทีมคู่รักเยอะอยู่นะ
ครับ
เราก็เป็นคู่หนึ่งนะ
หวานไง
โห
ในสนามอ่ะ
ให้ผมเตะลูกโทษคู่มีนี่เหรอ
ไม่ค่ะคุณนอน คุณนอนอยู่ค่ะคุณนอนแล้ว
อ๋อ
เออ
อยู่ค่ะ
นอนคุย
คุณนอนคุยยังไงคะ
ใช่ใช่ก็ นอนคุยกันตรงสนามหญ้าครับ
อ่าเริ่มแล้ว
นอนคุยเหรอ
นี่คนเต็มเลย ไม่มีอะไรหรอก
คือติด skinship ว่างั้น
ใช่สนิทื
อ ม
กันประมาณ
คือมันมีทิงหรือทิงเมนสรุปเป็นยังไง
ได้เรื่องยังเออได้ข้อตกลงเรื่องนี้หรือยัง
มันคุยกันคุยกันยังมันเลือกได้ยังตอนนี้
เอาถ้าสมมติเป็นเรื่องสมมุตินะ
เออ
ทิงมีนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวซีรีส์เขาติดต่อมาจริงนะ
อันนี้ถามเขายังถามเขายังถามมีนยังถามเขายัง
ถามแล้ว
เออ
เขายอมเหรอเขายอม
เออ
ครับแต่ผมขออยู่เป็นทิงมีนดีกว่า อันนี้สมมุติ
เออ
เออใช่ใช่
อะไรถ้าผู้จัดเขาสนใจอ่ะ
เออ
มีโอกาสไหมถ้า
เอาจริงนะพี่คือผมเป็นคนมองเรื่องบทจริงๆอะถ้าสมมติว่าทิงมองว่าทิงอ่านบทเนี้ยชอบทิงไม่รู้แหละมันแนวไหนอะไรยังไงถ้าทิงอ่านแล้วทิงชอบอะทิงรับเลย
อืม อ่าแต่ถ้าอีเวนต์คู่ได้
เอาจริง นี่ อีเวนต์คู่ได้
อ่า
คุณมีนแน่นอน
ครับ
คนจิ้นได้คนจิ้นคนเอาไปทำต่างๆได้
กินได้ ครับ
กลัวมีนเข้ามาพลิกโพไหม
ยังไงอะพลิกโพ
เขามามาเปลี่ยนเป็นแบบว่ามีน
อ๋อมีนทิ้งอย่างเงี้ย
จะเป็นมีนทิง
ทิงอะไรเงี้ยถ้าเดี๋ยวเขาออกมาสัมภาษณ์แล้วเขาเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ไม่รู้ก็ต้องแย่งกันนะ
สิ่งที่มีบอกเธอมาเธอไม่ทำเลยค่ะ
ผมเริ่มสับสนแล้วตอนนี้